สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการพันเทปพันเกลียวแบบใหม่นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับปกติเวลาเราพันเกลียวกันนะครับเราก็จะพันกันแบบนี้นะครับ ใช่ไหมครับผม เราก็จะพันกันแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องพันแบบหลายๆรอบมากเลยนะครับกว่าจะ พอประมาณกับชิ้นงานที่เราต้องการใส่นะครับ ก็จะเปลืองเทปพันเกลียวของเรามากเลยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำไอเดียการพันเทปพันเกลียวแบบใหม่มาฝากนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ นำเทปพันเกลียวนะครับออกมาแล้วก็บิดหมุนให้เป็น เส้นเล็กๆแบบนี้ครับ อ่านี่นะครับ ออกมาสัก พอประมาณนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ มาดูเกลียว ตัวนี้นะครับเราจะหมุน ไปตามเกลียวนะครับผม อ่านี่นะครับ เราจะหมุนไปตามเกลียวแป๊บเลยนะครับ หมุนเข้าไปครับ อ่านี่นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าเราหมุนไปตามเกลียวแป๊บตัวนี้นะครับ มันก็จะเข้าร่องไปตรงตัวเกลียวเลยนะครับผม การที่เราทำแบบนี้จะไม่เปลืองเทปพันเกลียวนะครับผม นะครับ พันเข้าไปในร่องแบบนี้เลยครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ พอ เราพันเกลียวเข้ามาครบทุกเกลียวแบบนี้นะครับเราก็พันแบบปกติครับ เนี่ยครับพันสัก สามสี่รอบพอครับผมไม่ต้องพันเยอะครับ นี่ นะครับแค่นี้พอแล้วนะครับ ถ้าเราพันแบบปกตินะครับโอ้เราจะพันกันจนนูนเลยนะครับผม นี่ครับพันแค่นี้พอแล้วก็เอามาใส่เลยครับ นี่ครับ เราพันไปแค่ไม่กี่รอบเองนะครับแค่นี้ก็แน่นนะครับอยู่แล้วน้ำไม่รั่วแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูเกลียวที่เราใส่เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับเทปพันเกลียวของเรานะครับจะเข้าไปอยู่ในร่องเกลียวแป๊บเลยนะครับ นี่ครับน้ำไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับ เราก็พันกันแบบผิดๆมาตลอดเลยนะครับผม วิธีนี้เป็นการพันที่ง่ายแล้วก็ไม่เปลืองเทปพันเกลียวด้วยนะครับผมนี่นะครับก็เป็นวิธีใหม่นะมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ